เกิดหยังขึ้นคะพี่น้อง บอสโจยมนินทร์ไม่ทนนะคะ ได้เคลื่อนไหวถึงหมิวรัชฎาพร สาวน้อยลำเพลินโชว์แบบนี้ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสำหรับทางด้านบอสโจหลังจากที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านหมิวรัชฎาพรนะคะ แอดมินนึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมาทันทีค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจังสันบอสโจเพิ่นโพสต์ถึงหมิวรัชฎาพรว่าจังใดนะคะ เพิ่นบอกว่าคนมีของดูยังไงก็มีมนต์ขลังพันนะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้มีการลงรูปทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรนะคะ ที่ว่าได้มีการทำการแสดงอยู่เทิงเวทีนะคะ ในชุดเป็นนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรค่ะพี่น้อง ทางด้านบอสโจก็บอกว่านี่ล่ะ คนมีของดูยังไงก็มีมนต์ขลัง แล้วคำคำนี้ของทางด้านบอสโจ แอดมินนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจังสันนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับคิดคือกันบ่คะพี่น้อง เวลาน้องอยู่เทิงเวที คือจังบอสโจว่าเลยนะคะ คนมีของดูยังไงก็มีมนต์ขลัง น้องคือจังน้องมีมนต์ขลังไหมคะพี่น้อง เบิ่งจังใดก็แบบ เหมือนแบบมีอะไรบางอย่างนะคะ ต้องมีอีหยังบางอย่างแท้ๆล่ะนะคะ แอดมินได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งยามใดขนลุกยามนั้นค่ะพี่น้องบ่รู้เด้ว่าเกิดอีหยังขึ้นนะคะ แต่รู้สึกว่าขนลุกทุกครั้งนะคะ แค่ได้เห็นพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายคน ลุกขึ้นพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมายแอดมินก็ขนลุกแล้วค่ะพี่น้อง คือว่าเวลาอุ๋งอิ๋งออกมาทำการแสดง FC แฟนคลับหลายคนก็สิลุกขึ้นพร้อมกัน ไปส่งกำลังใจให้น้องไปติดขอบด้านหน้าเวทีนะคะ โอ้ เด็กน้อยผู้นี้นี่บ่ธรรมดาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เวลาน้องร้องเพลง เพลงช้านี่ สายตาน้องก็สิส่งออกมาผ่านสายตาน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แบบถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากๆนะคะ โอ้ย คือจังคนละคนเลยกับอุ๋งอิ๋งที่อยู่บ้านหนองคูไหมคะพี่น้อง ตอนที่น้องบ่ทันได้แต่งตัว ตอนที่น้องบ่ทันได้เฮ็ดผมแต่งหน้า เป็นเด็กน้อยใส่ซื่อผู้หนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นเด็กน้อยที่แบบ เป็นเด็กอะวันเถาะเป็นเด็กน้อยที่แบบน่ารักน่าเอ็นดูไผเห็นไผกะฮักไผกะเอ็นดูไหมคะพี่น้อง น้องก็แบบสิมีมุกตลกของน้องที่แบบมักแกล้งคนนั้นมักแกล้งคนนี้นะคะกะตามประสาของน้องนะคะ แล้วพออุ๋งอิ๋งได้แต่งตัวได้ใส่สุดได้แต่งหน้าเฮ็ดผมเท่านั้นนะคะพี่น้อง กลับกลายเป็นคนละคนวันเถาะนะคะ แล้วก็บวกกับพลังเสียงของอุ๋งอิ๋ง เป็นตาเงิดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้น้อยๆนี่เป็นหยังเสียงคือก้องกังวานคักขนาดนี้นะคะ เป็นตาเงิดอีหลี คนส่ำแมงมี่นี่บอสโจว่า คนส่ำแมงมี่นี่แต่ว่าเสียงส่ำช้าง <laughs> พันนะพี่น้องก็เป็นตาเงิดอยู่นะคะ นี่แหละคือ เสียงที่แบบมากับตัวน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าอนาคตข้างหน้าของเด็กน้อยผู้นี้นี่บ่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านบอสโจ หลังจากที่ว่าได้มีการออกมาโพสต์ถึงทางด้านหมิวรัชฎาพรนะคะว่า คนมีของดูยังไงก็มีมนต์ขลังนะคะ หลังจากที่บอสโจได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็ถึงกับบ่ทนค่ะพี่น้อง ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟัง ทางด้านนางเอกหมิวก็บอกว่าขอบคุณค่ะพ่อนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าที่สุดจ้าน้องหมิวนะคะ ผู้นี้บอกว่าที่สุดค่ะบอสนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าจริงที่สุดค่ะนะคะ ของแท้สุดยอดพะนะพี่น้องนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าสุดยอดมากๆค่ะนะคะ เอากะคือจั่งที่บอสโจเพิ่นได้เว้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ การคันคนสิแบบดัง คันคนสิมีออร่าอีหลีนะคะ เบิ่งจั่งใดนี่ก็แบบมีออร่า มีแบบราศีจับเนาะพี่น้องเนาะ อย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เห็นได้ชัดเลยวันเถาะนะคะ อย่างกับคนละคนเนาะพี่น้องเนาะ บางคนบอกว่าน้องมีสองร่างนะคะ อันนี้คือความคิดของ FC แฟนคลับเด้ค่ะพี่น้อง บางคนบอกว่าน้องมีสองร่างนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาเป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีคิวการคิวงานทำการแสดงคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ว่ากันว่าไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์พะนะพี่น้อง ก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งนำ ก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งในมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง น้องได้มีการเฮ็ดคลิปออกมานะคะว่า สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คน คิดฮอดหลาบ่จ้านะคะ หลาคือคิดฮอดพ่อแม่แท้จ้า พะนะพี่น้องพุ้นเด้ เขาบอกของเพิ่น น้องบอกว่ามื้อแลงนี้มาพ้อกันกับหลาอยู่จังหวัดสุรินทร์ รัตนบุรีเด้อจ้า พะนะพี่น้อง น้องก็บอกว่าหลาขอตัวไปนอนก่อนนะคะ คันหลาตื่นแล้วหลาสิเข้าไปทักทายพ่อแม่ FC แฟนคลับอยู่ในกลุ่มบ้านฮักเด้อจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยผู้นี้ มิน่าล่ะ พ่อแม่ FC แฟนคลับหลายคนถึงได้แบบมาหลงมาติดน้องคักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นละนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ที่เชื่อว่าความฮอตความปังของน้องสิดังสิปังแบบนี้ตลอดไปเป็น 10 ปี เป็น 20 ปี แล้วก็เชื่อว่าอาจจะเรื่อยๆ อาจจะตลอดไปเลยก็ว่าได้นะคะ คันมี FC แฟนคลับคอยสนับสนุนน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เชื่อว่าพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิสนับสนุนน้องนะคะ FC แฟนคลับลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่า แวดวงวงการหมอลำในกลุ่มบ้านฮักนี่ มีกลุ่มบ้านฮักหลังใดที่ว่ามีสมาชิกพอแสนคนคือกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ่ ตอนนี้สำหรับสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีสมาชิกทั้งหมด 150,000 คนค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นกลุ่มบ้านฮักหลังใหญ่ที่สุดของแวดวงวงการหมอร้องหมอลำนะคะ อันนี้เป็นของวงการหมอร้องหมอลำเนี่ยค่ะพี่น้อง บ่ได้หมายถึงศิลปิน ลูกทุ่งศิลปินคนอื่นๆนะคะ อันนี้บ่ได้หมายถึงกลุ่มอื่นๆนะคะ แต่ว่านี่ล่ะแอดมินก็เพิ่งเคยเห็นล่ะค่ะพี่น้องที่ว่าสิมีกลุ่มบ้านฮักแวดวงหมอลองหมอลำที่ว่าแบบมีคนติดตามหลายคักขนาดนี้ และบ่แม่นเพียงแค่บ้านฮักหลังเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ยังไม่รวมบ้านฮักหลังอื่นๆอีกนะคะ โอ้ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนี่เหนียวแน่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ละบ้านฮักก็มีหัวใจดวงเดียวกันก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องกะสุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้นี่คิวการคิวงานก็สิติดต่อมาแบบรัวๆปังๆ ว่ากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งหลังจากที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง วงสาวน้อยนี่คิวการคิวงานพุ่งบักคักเลยวันเถาะ ก็เป็นตาเงิดอยู่เด้นะคะ คิวการคิวงานบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นี่แบบจองได้มีการจ้าง รอจ้างไว้แล้ว ปี 59 ปี 70 ก็มีแล้ว โอ้ สุดยอดอีหลี ปี 68 บ่ต้องพูดถึงค่ะพี่น้อง ใกล้เต็มแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ฝากอีกนะคะ สำหรับในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ก็คือปีหน้าค่ะพี่น้อง อย่าสะลืมเด้อ พ่อเอกเพิ่นบอกแล้วนะคะว่าก็สิมีงานกฐินบุญกฐิน แล้วก็สิเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงคือเก่าเหมือนเดิมพันนะพี่น้อง นี่คือจากปากทางด้านพ่อเอกเลยวันเถาะนะคะ แล้วในเร็วๆนี้ค่ะพี่น้อง ในเร็วๆนี้ก็สิขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่ 1 มื้อแรกของปี 68 เลยวันเถาะนะคะ มื้อแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งนี่แบบเฮ็ดบุญใส่มื้อแรกของปีเลยวันเถาะ หลายคนบอกว่านี่ละมื้อแรกนะคะ สิมีแต่สิ่งดีๆ ทิ้งเรื่องราวเก่าๆไว้ในปีที่ผ่านมา ส่วนปีใหม่วันแรกของปีเฮาก็แบบเริ่มต้นใหม่วันเถาะนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าไปหาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่บอกอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ลมตลอดเลยเด้นะคะ ขนลุกอีกแล้ว <laughs> แทบช็อกอีกแล้ว ขณะที่สาวนิตพลาญชัยได้พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเกิดลมตลอดคลิปที่สาวนิตได้พูดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะแทบช็อกค่ะพี่น้อง <laughs> เอานั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ